สวัสดีครับไบร์ทครับไบร์ทนรภัทรวิไลพันธ์ครับผม อะไรเงี้ย รู้สึกว่าไปดูย้อนสัมภาษณ์ตัวเองแล้วพูดบ่อยมากอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นคำว่า ไม่ <laughs> ไม่
ไม่อ๋อ
ไม่ใครพูดอะไรไม่รู้เราไม่ไว้ก่อนไม่ไม่เอาไม่ไม่เอา
เช่นหนูจะถามสามคำตอนนี้พี่ไบร์ทก็จะตอบว่า
ไม่อะ ไม่เอา อีกคำหนึ่งเหรอคำแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเหมือนกันใครขออะไรก็แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เหนื่อยไหมนี่เป็นคำบอกรักหรือเปล่า มันก็แสดงความเป็นห่วงนะเหมือนความรักที่ไม่ได้พูดว่ารัก ก็คงถามว่าเหนื่อยไหม คงมีคำว่า คิดถึง เขาถาม แล้วก็มีคำว่า Good night ตำเส้นเล็กปูปลาร้า จะใส่เส้นเล็กด้วยเพิ่งมารู้ว่ามันอร่อยเมื่อปีนี้นี่เอง จริงๆปกติกินแต่เส้นมะละกอพอใส่เส้นเล็กแล้วมันแบบ มันได้ต้องปลาร้าแบบเข้มข้นพิเศษ extra แล้วก็ เส้นสดปูปลาร้าใช่ไหมแล้วก็ ปลากระพงทอดน้ำปลา อันนี้ก็คือกินทุกครั้งอยู่แล้ว แล้วก็อีกสักอย่างหนึ่ง ช่วงนี้กินบ่อยตามร้านอาหารตามสั่งมากก็คือเนื้อสับผัดไข่ ง่ายมากเลยแต่รู้สึกกินบ่อยเนื้อสับผัดไข่แล้วก็ใส่พริกทุกคนมันแบบ เต็มไปด้วยสารอาหารที่ดีและอร่อยด้วย คำแรกเช้ามากคำที่สองง่วง คำที่สามแสบตาแล้วตอนเนี้ย ใช่ ชวนพ่อแม่มานั่งดู อันนี้เหมือนเป็นประเพณีเพราะว่าทุกเรื่องที่แบบ on air ตอนแรกๆจะต้องไปนั่งดูกับพ่อแม่ แล้วก็ต้องคอยตอบพ่อแม่ว่าอันนี้มันเป็นอย่างนี้นะอันนี้ตัวนี้มันเป็นพี่เป็นน้องกันนะอันนี้เป็นลูกไอ้นั่นนะ ใช่ Family Tree อธิบาย Family Tree ให้พ่อแม่เข้าใจ อยากดูแบบว่าความเห็นของคนดู จริงๆถึงเราจะไม่มี Account อย่างเป็นทางการของโซเชียลหลายๆอันแต่เราก็แอบไปดูอยู่เรื่อยๆว่าเฮ้ยคนเขาคิดยังไงกันวะคนเขารู้สึกยังไงกับฉากนี้เขาคิดเหมือนที่เราตีความหรือเปล่าอะไรเงี้ย อธิษฐานขอให้ละครมันปัง นี่ หวัง คลั่ง บ้า หลอน ครับก็ฝากละครนะครับ HYPNOTIC จิตสะกดแค้นนะครับ on air วันแรกวันที่ 29 ตุลาคมนี้ 20:30 นนะครับผมฝากด้วยครับ